คำถามที่ 4 ตอนนี้ผมเป็นริดสีดวงทวารเป็นระยะที่ 4 ตัดสินใจพบแพทย์ คุณหมอแนะนำให้ผ่าตัด แต่ถ้าผ่าตัดแผลอักเสบค่อนข้างใหญ่ แต่ถ้าผ่าตัดต้องเอาก้อนเนื้อออกมาก อาจมีปัญหาเรื่องหูรูดภายหลัง คุณหมอเลยถามว่าจะผ่าตัดเลยไหม ผมเลยบอกให้หายอักเสบก่อน โดยคุณหมอให้กินได้แค่นมกับน้ำ แล้วใช้ยาเหน็บ ผมแพ้นมวัว กินแล้วท้องเสีย ยิ่งทำให้บวมอักเสบอีก มีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับโอ้อันดับแรกเลิกไอ้ที่แพ้นั่นแหละก่อนนะนมวัวหยุดก่อนเลยนะไอ้ที่ท้องเสียเนี่ยหยุดก่อนเลยนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็นะอาจารย์แนะนำให้ปฏิบัติอริยศีลนะ เริ่มจากปฏิบัติอริยศีลทำใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักไปเพิ่มศีล ลดการเบียดเบียนเพิ่มประโยชน์ ให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเท่าที่ทำได้นะเป็นลำดับลองฟังอริยศีลให้ดี หรือฟังบททบทวนธรรมศึกษาบททบทวนธรรมให้ดีนะ บททบทวนธรรมนะปัญญาที่พาพ้นทุกข์นะที่สร้างความผาสุกที่สุดในโลกก็พิจารณาบททบทวนธรรมแล้วก็เอามาใช้นะจะมีฤทธิ์เยอะทำให้ไร้ทุกข์ใจไร้ทุกข์ใจมีพลังมากขึ้น มันก็จะรักษาเซลล์ให้แข็งแรงได้มากขึ้นนะจะดูดสิ่งที่เป็นประโยชน์มาเลี้ยงชีวิตได้มากขึ้นนะผลักดันสิ่งที่เป็นโทษออกจากชีวิตได้ดีขึ้นนะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญที่เราจะต้องปฏิบัติอันดับแรก อันดับต่อไปก็เรื่องอาหารนะอาหารก็ตรวจสอบว่าเราเป็นภาวะแบบไหนนะเริ่มต้นจากลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ก่อนนะอาหารเนี่ยลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทานอาหารรสไม่จัดนะให้สมดุลร้อนเย็นปรุงด้วยเกลือเป็นหลักแล้วก็ดูสมดุลร้อนเย็น ว่าเราเป็นร้อนเย็นไม่สมดุลแบบไหนนะก็ดูไอ้ที่มันสบาย ส่วนใหญ่เท่าที่พบริดสีดวงทวารมักจะเป็นภาวะร้อนเกินนะส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นภาวะร้อนเกิน เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีถอนพิษร้อนเป็นหลักนะมักจะเป็นร้อนเกินก็ใช้วิธีถอนพิษร้อนเป็นหลักนะอันนี้ก็ดูไปนะอาจจะเพิ่มเย็นลดร้อนในสัดส่วนที่พลังชีวิตเต็มนะอาจจะใช้เย็น 70% นะร้อน 30% อย่างเงี้ยนะหรือว่าจะใช้วิธีถ้ามันเป็นแผลอะไรมากก็ใช้วิธีปั่น ปั่นน้ำผลไม้นะผลไม้ฤทธิ์ เย็น นะกับสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะควบคู่กันไปนะปั่นผลไม้ฤทธิ์เย็นกับสมุนไพรฤทธิ์เย็นควบคู่กัน กับพืชกับผัก น้ำผักกับสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะปั่นกันไปกับ ผลไม้ฤทธิ์เย็นก็ควบคู่กันไปได้นะนั่นแหละสิ่งที่ควรจะใช้ก็ใช้อย่างนั้นแหละนะ ใช้พวกฤทธิ์เย็นไป แต่เราก็ดูนะว่าร่างกายเราเป็นยังไงแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นร้อนเกินอ่ะยิ่งบวมอักเสบนี่ค่อนข้างชัดมันจะร้อน ถ้าบวมอักเสบหรือแพ้นมวัวนี่ค่อนข้างชัดว่า น่าจะอยู่ในกลุ่มร้อนนะเป็นอย่างเงี้ยเพราะนมวัวเนี่ยมันร้อน เราก็เพิ่มเย็นลดร้อนนะนี่อักเสบนี่ร้อนแน่นอนเลย นะอย่างนี้เป็นต้นนะเขาเพิ่มเย็นลดร้อน <coughs> เท่าที่รู้สึกสบาย นะเบื้องต้นก็อาจจะนี่แหละปั่น ผลไม้กับผักฤทธิ์เย็นกับสมุนไพรฤทธิ์เย็นเนี่ยใส่ด้วยกันได้นะน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นได้ ผลไม้กับผักฤทธิ์เย็นแล้วปั่นใส่กับน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ทานแบบนั้นแหละไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแต่ถ้าร่างกายเราโหยต้องการข้าวก็ทานข้าวเข้าไปได้ แต่บางท่านก็ทานอาหารฤทธิ์เย็นครบสูตรได้เลยนะแต่ถ้ารู้สึกว่าทานแล้วมันโอ้ครบสูตรแล้วมันทรมานแล้วก็ ใช้วิธีใช้น้ำปั่นนี่แหละนะน้ำผักผลไม้ปั่นกับสมุนไพรฤทธิ์เย็นก่อนได้ นะมันจะช่วยให้ยุบได้เร็ว นะ ทีนี้ก็กายบริหารก็เท่าที่สบาย นะส่วนตัวถอนพิษอื่นๆดูว่าแบบไหนสบายนะใน9ข้อทำอะไรสบายก็ทำเลยนะ โดยเฉพาะนะถ้าจุดที่ใกล้กับนะ จุดที่ใกล้กับ นะจุดที่ใกล้กันกับ เนี่ยตรงที่ นี่แหละตรงที่อักเสบเนี่ยตรงที่เป็นริดสีดวงเนี่ยนะ แช่สะโพกก็ได้ใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นเนี่ยแช่สะโพกไปเลยอย่างนี้เป็นต้นนะ แช่สะโพกเนี่ยเขาก็จะนะเอากระมังใหญ่ๆหน่อยนะกระมังมานะใส่สมุนไพรฤทธิ์เย็นลงไป นะแล้วก็นั่งแช่เลยนะสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะ ขยี้กับน้ำเปล่าหรือว่าบางทีจะใส่น้ำแข็งบางก็ได้ก็นั่งแช่ให้รู้สึกสบายสามารถทำได้เลยนะแช่ให้รู้สึกสบายไปเลย นะทำเท่าที่สบายหรือแต่ตรงริดสีดวงนะ เราสามารถทาสมุนไพรได้บางท่านถูกกับน้ำมันกัวซาบางท่านถูกกับน้ำมันเขียวบางท่านถูกกับเนี่ยน้ำมันทอดสมุนไพรนะฤทธิ์เย็นอย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ยที่อาจารย์พูดน้ำมันสมุนไพรฤทธิ์เย็นเมื่อกี้นี่แหละนะทอดกับสมุนไพรฤทธิ์เย็นเนี่ยนะสามารถที่จะใช้น้ำมันเนี่ยทอดกับสมุนไพรฤทธิ์เย็นได้ นะ ใช้น้ำมันเนี่ยทอดกับสมุนไพรฤทธิ์เย็นแล้วก็ เอามาทาได้นะมันจะโอ้รักษาแผลดีจังเลยนะ ส่วนถ้าสนล้างลำไส้ได้ก็ทำ แต่ถ้ามันเจ็บก็ไม่ต้องทำอยู่ที่เราเจ็บไหมถ้าไม่เจ็บก็สวนล้างลำไส้ถ้าเจ็บก็อย่าทำ นะอย่างนี้เป็นต้นนะสวนล้างลำไส้ด้วยสมุนไพรที่ถูกกันถ้าไม่เจ็บ ด้วยสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นน้ำเปล่าน้ำอุ่นหรือปัสสาวะก็ได้นะถูกกับอะไรก็ใช้ตัวนั้น อย่างนี้เป็นต้นที่เหลือเราก็กัวซาอย่างนี้ตามตัวของเราตามร่างกายเพื่อระบายพิษช่วยเขา นะ หรืออื่นๆนะทำอะไรสบายก็ทำได้ถ้าเรารู้สึกสบายนะ อันเนี้ยลองดูแบบนี้ส่วนใหญ่นะเท่าที่อาจารย์พบเนี่ยส่วนใหญ่ภายใน 1-4 สัปดาห์นะส่วนใหญ่จะดีขึ้น 1-4 สัปดาห์ถ้าทำถูกตรงเนี่ยดีขึ้นเร็วนะแผลเนี่ยยุบเร็วเลยอาการอักเสบริดสีดวงเนี่ยยุบเร็วเลย นะ มันจะยุบเร็วเลยนะเส้นเลือดที่ปูดขยายตัวเพราะมันร้อนมันดันพิษร้อนออกมันจะยุบเลยนะ หรือมันจะมีก้อนเนื้ออะไรที่ร่างกายผลิตขึ้นมาขับพิษเนี่ยมันไม่มีพิษแล้วชีวิตก็สั่งเม็ดเลือดขาวไปสลายก้อนเนื้อนะมันก็ยุบเหมือนกันหายเร็ว นะจะหายเร็วเหมือนกัน นะอ้าวลองทำดูนะแต่ก็อย่าไปใจร้อนเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นถ้าเราไปเร่งผลเรายุ่งเลยนะ ทำเต็มที่แล้วเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น นะส่วนใหญ่ไม่ต้องผ่าอาจารย์เคยเจอคนไปผ่ามาแล้วมีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยทรมาน นะส่วนใหญ่เนี่ยทำแบบอาจารย์ว่าเนี่ยนะถ้า ทำได้ดีๆกุศลดีๆนี่แม่ไม่ต้องผ่าเลยนะ <laughs> อ้าวลองดูอาเชิญนะท่านต่อไปนะมาจากทางไหนบ้างก็เอาเชิญทางบ้านท่านต่อไปเชิญ
ขอบพระคุณค่ะ